สวัสดีครับแฟนเพจ BunRaiYon ทุกท่านครับ วันนี้พามาชมเป็นรถเบนซ์นะครับเนี่ยคันนี้มาจากมหาสารคามเลยครับ ลูกค้า มาจากเพจมาครับ ตามเพจมา ครับ มาทำแอร์นะครับคันนี้ มาเปลี่ยนคอยล์เย็นนะครับ เขาบอกว่าเปิดแอร์แล้วมันมีกลิ่นเหม็นครับตอนเช้าสตาร์ทเครื่องอ่ะ กลิ่นแอร์ออกจาก กลิ่นแอร์ออก กลิ่นแอร์เวลาเนี่ยครับสตาร์ทเครื่องมันจะออกมาจากช่องลมครับเหม็นมากเลยพี่เขาบอกนะครับก็มาจอดทำครับมาทิ้งรถให้ทำ ขับมาจากมหาสารคามเลยนะครับคันนี้ <laughs> ครับ ก็เดี๋ยวจัดการให้ครับขอเวลาสัก สองสามวันนะครับ ก็มารื้อคอนโซลเอาเปลี่ยนคอยล์เย็นกันครับมาดูที่ว่ารั่วเยอะขนาดไหนครับคันนี้ครับอาการ แอร์เย็นอยู่ครับแต่ว่า กลิ่นครับมีกลิ่น นะครับ เป็น ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ครับเบนซ์โอเค เดี๋ยวเราเริ่มรื้อกันเลยนะครับ นี่ครับ เริ่มรื้อเอาวาล์วแอร์ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวปล่อยน้ำยาแอร์ออกก่อนนะครับก่อนที่จะรื้อ เดี๋ยวพุ่งนะครับนี่วาล์วแอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเปลี่ยนวาล์วแอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูด้านในครับด้านในก็เริ่มรื้อกันแล้ว ครับ นี่ ช่วยกันครับเพื่อความไวครับ นี่ <laughs> ลูกค้ามาไกลครับ วาล์วแอร์ครับจะอยู่ตรงนี้ แล้วถอดไปด้วยครับเปลี่ยนด้วยโอเค รื้อข้างในต่อ นี่ครับตอนนี้ก็ ใกล้หลุดแล้วครับคอนโซลนี่ ถอดพวงมาลัยถอด แผงแอร์นะครับนี่ ตู้แอร์ก็จะอยู่ในนี้นะครับตู้แอร์ที่เราจะเอาออกมาก็อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวยกคอนโซลออกครับเอาไป ไปแบบไวๆนะครับ มาครับหลุดออกมาแล้วคอนโซลนะครับไปแบบไวๆเลยนะครับคันนี้ ช่วยกันลุมครับ ลูกค้ามาไกลครับต้องเร่งให้เขาหน่อยนะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวรื้อคานต่อครับ นี่ โยเยียครับสายฟงสายไฟนี่ โยเยียนิดนึงครับเพราะว่ารื้อเยอะครับ นี่ตู้แอร์ ตัวสีดำๆเนี่ย ก็เป็นอาการประจำตัวของ Benz นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า บางคันก็ไม่ถึงแสนโลนะครับ บางคันก็แสนกว่าๆครับ แล้วแต่ครับ ไม่ตายตัวแต่ละแต่ละคันนะครับ แต่ที่เจอก็รั่วแทบทุกคันเลยนะครับ ปัญหาก็จะอาการเหม็นนะครับ ตอนสตาร์ทตอนเช้าครับกลิ่นเหม็นนะครับ บางคันก็รั่วเยอะๆก็ถึงกับแอร์ไม่เย็นเลยนะครับ แอร์ไม่เย็นเพราะน้ำยามันขาดนะครับ ก็ทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ารั่วเยอะรั่วน้อยขนาดไหนนะครับ ครับ คานออกครับ ต่อไป นะครับ
ระวังอันนี้ก็ได้เออ
คานออก แล้วก็จะ
โอมรับหน่อย
แล้วก็จะเจอตู้สายไฟจะโยเยะอย่างเงี้ยครับ
ระวังระวังระวัง
พูดดังๆหน่อยช่างจา
นะครับ นะครับ แล้วก็จะเจอตู้ตัวนี้ครับ ที่เราต้องการ เอาคอยเย็นก็คืออยู่ตัวนี้ มันจะอยู่ในตู้นี้ครับ ที่รื้อทั้งหมดนี่ก็คือเนี่ย เอาตู้ตัวนี้ออกมา ตู้แอร์นะครับ อาการประจำตัวนะครับนี่ครับตู้แอร์ นี่ครับหลุดออกมาแล้วนะครับ นี่ นี่ครับตู้แอร์ ไป นี่ เราไปรื้อเอาไฟเย็นข้างนอกกันครับ นี่ครับตู้แอร์ ผมเอาลังกระดาษลังประตู นี่ครับ โล่งๆอย่างนี้ครับ ถ้ารื้อออกมาแล้วก็เนี่ย ประมาณนี้นะครับนี่สายฟงสายไฟ นะครับ เนี่ยครับ โล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับนี่โล่งๆทะลุหากัน มาครับ รื้อกันต่อครับสูดออกมาแล้ว นี่ นะครับต่อวาล์ววาล์วตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะ นี่วาล์วแอร์ เราจะมีตู้ เดี๋ยวมารื้อกันเลย ครับ
แล้วพอ แค่นี้แค่กวาดกวาด
ถอดวาล์วแอร์ก่อนนะครับ นี่จะมีน็อตยึดแค่สองตัวนี่แหละวาล์วแอร์ ก็หลุดแล้วนี่ ตอนนี้คือที่เราจะเปลี่ยนหนึ่งตัวนะครับ
คือวาล์วฉีดน้ำยาใช่ไหมครับ
ใช่วาล์วแอร์ครับนี่ครับ เอาถอด
จริงๆมีนะ คนเราอาบน้ำดีดี ช่างนี้เก่งที่สุดแล้วอ่ะ
ซื้อไอ้นี่มาเลยไหม นะเดี๋ยว
ที่
นะ
ที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดอ่ะ
เปล่าบอดี้
เหรอ
ต่อรถเขาสองถึงห้า อ๋อ
ห้านี่
เอ่อไอ แอลเอ
เอ เป็นสูตรแก่ๆนะ
นี่ครับกรองแอร์ต้องเปลี่ยนด้วยนะ เพราะมันมีกลิ่นเหม็นนะมันจะมาซับกลิ่นไว้ตัวเนี้ยถ้าไม่เปลี่ยนมันก็เหม็นเหมือนเดิมครับ
พี่แท็ก
นี่ครับ
ทะเบียน จังหวัดอะไรพี่
มาดูกันจะจะนะครับ นี่ ดูครับทุกคน คราบเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออ
เนี่ยตามร่องนะครับเนี่ยมันแผลบเลย เนี่ยมันรั่วเยอะครับมันจนมันมีกลิ่นอ่ะลูกค้าบอกมีกลิ่นแรงมากนะ นะครับเนี่ย นะครับคราบคราบที่มันรั่วนะเต็มเลยเนี่ย ดู เนี่ยสภาพ นี่ละที่มาของกลิ่นนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาตัวนี้ไปล้างด้วย เพราะว่า มันมีน้ำยาแอร์ติดอยู่ตรงนี้มันต้องเอาไปล้างก่อน เราค่อยเอามาประกอบ ก็เดี๋ยวพาไปดูของใหม่กันครับไป มาครับเนี่ย ของใหม่เรานะครับ แต่เป็นของเทียบนะครับนี่ ส่วนมากเราจะแนะนำให้ลูกค้าใช้ของเทียบนะครับ จะทนกว่านะครับ เพราะว่าของใหม่ แท้รุ่นนี้เหมือน จากโรงงานมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เป็นของเทียบจะทนกว่านะครับ ของเทียบราคาจะถูกกว่าด้วยครับ เนี่ยคอยเย็นตัวนี้ตัว ตัวปัญหาของเราก็คือตัวนี้อันนี้จะเป็นของเก่าครับดูสภาพแบบ อันนี้ของเก่า อันนี้ของใหม่ที่เราจะเปลี่ยน ดูสภาพครับ เย็นๆเลยครับเนี่ย รั่วนะครับ แล้วในเซ็ตคอยเย็นก็จะมี ตัวกรองแอร์ กรองแอร์ จะมี O-ring ครับ O-ring แอร์พวกวาล์วแอร์นะครับนี่ตัวนี้วาล์วแอร์ ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยว รอล้างเสร็จเดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ ไปครับ ล้างทำความสะอาดให้สะอาดนะครับเอากลิ่นออก ล้างให้ใสๆนะครับ คราบน้ำยา ที่มันเกาะอยู่ครับทำให้เกิดกลิ่นเหม็นนะครับ ก็เดี๋ยวล้างแล้วก็ต้องไปเป่าแห้งค่อยไปประกอบกันนะครับ โอเคครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยนะครับแห้งกิ๊บๆเลยครับ สะอาดกิ๊บๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราประกอบเอา คอยเย็นใหม่นี่คอยเย็นตัวใหม่ตัวพระเอกของเรา เดี๋ยวประกอบเข้าแล้วประกบตู้แล้วก็ยกตู้ใส่กันนะครับ นี่ เปลี่ยนให้ดูกันจะๆนะครับมีของเก่านะดำๆเลย รั่วรั่วหนักมากนะครับคันนี้กลิ่นแรงมากนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มประกอบคอยเย็นกัน ไปลุย ครับใส่เข้าไปแล้วนะครับคอยเย็น วางสวยๆ ประกบ ประกบนะครับ ครอบเข้าไป ให้เหมือนเดิม นะครับ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณนี้ นะครับ นี่ ใหม่ๆสวยๆเลยนะครับ ประกบ ครับ โอเคเดี๋ยวประกอบกันต่อครับค่อยว่ากันอีกทีครับ ครับตัวแอร์ ประกอบเสร็จแล้วครับเดี๋ยวยกขึ้นรถกันนะครับนี่ ตอนนี้ ใส่คอยเย็นเข้าไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวยกขึ้นรถครับ นี่ครับใส่วาล์วแอร์เข้าไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็ใส่กล่องแอร์ แอร์ใหม่นะครับ ด้านไหน นี่ครับ เอ ปุ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยวยกใส่ตู้ตู้ใส่รถเลยครับ ไป มาครับตู้มาแล้วมา ยกมาเลย ทีมงานเอาไปรถ ปุ๊บนี่ ไปวางตู้ครับ นี่ครับใส่ตู้เข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวใส่คานต่อนะครับใช้จัดเรียงสายไฟนะครับ ใส่คานใส่แกนพวงมาลัย นะครับ แล้วก็ไม่ว่ากันต่อครับ ไปลุยต่อ มาครับเดี๋ยวคานใส่ต่อเลยครับนี่ไปแบบไวๆครับ อันนี้ วางคานต่อนะครับ โอเคครับใส่คานเข้าไปแล้วตอนนี้ ก็เดี๋ยวยึดน็อตนะครับ จัด สายไฟนะครับ ค่อยว่ากันอีกทีครับ นี่ครับใส่คานเรียงสายไฟเรียบร้อยนะครับจัดเรียงสายไฟ ตามเดิมครับ นี่ ก็พร้อมเอาคอนโซลมาใส่นะครับ นี่ จัดเรียง ให้เข้าตามเดิมนะครับ สายไฟ อันนี้ก็สำคัญนะ เรียงผิด ปลั๊กไม่ถึงเสียบไม่ได้นี่รื้อใหม่หมดเลยนะ ต้องตามเดิมเป๊ะๆนะ ช่องลมแอร์เนี่ย พวกนี้ โอเคเดี๋ยวเอาคอนโซลมาใส่ครับ โอเคครับทุกคนใส่คอนโซลเข้าไปแล้วตอนนี้นี่คอนโซลกลางนะครับ นี่จัดเรียงสายไฟตามเดิมนะครับนี่ จุดคอนโซลนะครับ ก็เดี๋ยวใส่เก๊ะตามนะครับนี่เก๊ะเก็บของนะครับ ด้านซ้าย เดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะใส่พวก เรือนไม้นะครับ คันเกียร์แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วใกล้จะได้ แว็กเติมยาแอร์แล้วครับ เดี๋ยวลุยกันต่อครับผม เดี๋ยวใส่พวงมาลัยต่อ นี่ มี mark นะตัวนี้พวงมาลัยเนี่ยใส่ให้ดีนะ พวงมาลัยไม่ตรงเลย มีขีด mark ครับ นี่ ครับ จอเรียบร้อย ใส่แอร์แบ็ก ยึดน็อตนะครับ ใกล้ความจริงแล้วครับ นี่ เหลือประกอบยึดน็อตนะครับ นี่ครับ หลังจากประกอบเสร็จก็มาใส่วาล์วแอร์ข้างหน้านี่ ท่อวาล์วแอร์นะครับท่อน้ำ ท่อฮีเตอร์ ครับเดี๋ยวประกอบด้านหน้าครับ ด้านหน้ารถ ก็เดี๋ยวมาแว็กเติมยาแอร์กัน แล้วก็มาลุ้นกันครับว่าจะเย็นไหมครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ประกอบเรียบร้อยนะครับนี่ ภายในนะครับ เปลี่ยนคอยเย็นแล้วใส่ตู้ประกอบคอนโซลประกอบ พวกพวงมาลัยอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เนี่ยน็อตไม่เหลือนะเนี่ยน็อตไม่เหลือสักตัวเลยนะนี่ นี่ครับน็อตที่รื้อออกมานะครับ นี่ นี่เรียบร้อยครับ ใส่นะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับ ใกล้ความจริงแล้ว เออประกอบเรียบร้อยครับตอนนี้ ครับ แล้วเดี๋ยวแว็กนะครับนี่ตอนนี้แว็กอยู่นะ นี่ เข็มอยู่ลงเลขศูนย์เลย เลยเลขศูนย์นะครับ คือไม่มีรั่วนะครับก่อนที่จะเติมน้ำยาก็เช็ครั่วนะครับ ไม่มีรั่วก็เติมยาได้นะครับเดี๋ยวแว็กทิ้งไว้สัก ครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อความชัวร์นะครับค่อยมาเติมน้ำยานะครับ ถ้าเข็มไม่ตีกลับก็เติมน้ำยาได้เลยนะครับเติมน้ำมันคอมสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาว่ากันอีกที นี่ครับตอนนี้ แว็กทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงผ่านไป แล้วก็ปิดเครื่องแว็ก ตอนนี้เข็มไม่ตีกลับก็แสดงว่าไม่รั่วเราก็เติมยาแอร์ได้นะ อัดน้ำยาแอร์เข้าไป มาลุ้นกันครับว่าจะเย็นไหมนะครับ นี่ครับ <coughs> คอมดูดดีเลยนะครับตอนนี้ เติมอัดเข้าไปอีกนะฮะ สตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องได้แล้ว โอเค ก็เดี๋ยวสตาร์ททิ้งไว้สักพักครับเดี๋ยวไปเคลียร์โค้ดกันครับทีนี้ ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเอาคอมจับ เคลียร์โค้ดที่เราถอดปลั๊กกันนะครับ เนี่ย เนี่ยตอนนี้เย็นแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยรู้สึกเย็นเลยครับเข้ามาแล้วกลิ่นก็ไม่มีนะ ไม่มีกลิ่นนะครับ เพราะว่าคอยเย็นใหม่ไม่มีกลิ่นแน่นอนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราเคลียร์โค้ดที่ไฟมันโชว์ เอส ไอ เอส นะครับ เพราะว่าเราถอดปลั๊ก นะครับมันจะโชว์เตือนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเอาคอมมาเคลียร์โค้ดกัน ก่อน วิ่ง test นะครับดูความเย็นนะครับ เนี่ยครับทุกคน มาเคลียร์โค้ดนะที่มันโชว์อยู่นะครับที่ไฟแอร์แบ็กอะไรไฟอะไรเนี่ยมันโชว์ขึ้นมา ที่เราถอดปลั๊ก เดี๋ยวเคลียร์โค้ดออกให้ลูกค้าด้วย ก่อนส่งรถนะครับ นี่ครับตอนนี้เคลียร์ออกหมดแล้วนะครับเขียวหมดแล้วครับ no fault no fault นะครับ ไฟโชว์ก็ไม่มีนะ ไม่มีไฟโชว์แล้ว นะครับ นี่ครับศูนย์ message นะครับ นี่เย็นฉ่ำนะครับ ไม่มีไฟโชว์ ศูนย์ message แว็กเครื่องให้ลูกค้าหน่อย ก่อนปล่อยนะครับ แว็กให้เงานะ เครื่องมัน ไม่ค่อย กิ๊บเท่าไหร่ครับ ทำความสะอาดให้ลูกค้าไปหน่อย เอาให้เงา <laughs> ลูกค้ามาไกลครับคันนี้มาจากมหาสารคามนะครับ วิ่งวิ่ง เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเย็นไม่เย็นลองดูครับ เนี่ยไอขึ้นรอบเลยครับเนี่ย ข้างนอกฝนตกนะข้างในเย็นจัดเลยดู ไอขึ้นกระจกเลย กดลงให้ดู นี่ นี่สายปิ้งนะครับ ความเย็นนะครับดู หนาวหนาวเลยครับแบบนี้ นี่ครับ หนาวหนาวครับเกาะกระจกเลยครับนี่ เป็นน้ำนะครับเย็นไม่เย็นก็ดูเอาครับ นี่ครับ นี่ก็ส่งรถลูกค้าครับส่งได้ครับ มาจากมหาสารคามครับคันนี้ ลูกค้ามาทิ้งรถให้ซ่อมนะครับ ก็เรียบร้อยครับ สองวันเสร็จนะครับคันนี้ จัดให้แจ่มๆนะครับ โอเคครับ ครับผมก็โอเคครับทุกคน ก็จบไปนะครับสำหรับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับคันนี้นะครับงานเปลี่ยน คอยเย็นนะครับ อาการเปิดแอร์มีกลิ่นเหม็นนะครับสตาร์ทเครื่องตอนเช้านะครับกลิ่นแรงมากนะครับ ลูกค้าก็มาจอดทำนะครับ ก็จบไป เป็นของเทียบนะครับของใหม่นะครับก็จะมีวาล์วแอร์ คอยเย็นแล้วก็กรองแอร์นะครับ จะมี O-ring ต่างๆนะครับ ที่เราแกะออกมานะครับ ก็ลูกค้าเลือกมาเป็นของเทียบก็จบไป สองหมื่น กว่าบาทนะครับคันนี้ มาไกลนะครับมาจาก มหาสารคามนะครับ ก็ทำให้เย็นฉ่ำๆนะครับกลิ่นหายแน่นอนครับ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจBunRaiYonของเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากความบรรลัย ให้กลายเป็นความบรรเจิดให้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจ ให้เราดูแลรถให้ท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมช่างจาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ